บทที่ ห้าสิบสาม ความมืดมิดเข้าครอบงำ ชีเฟิงยังคงรู้สึกไม่ค่อยเชื่อกับการเปลี่ยนแปลงของชาลินได้เท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม ชีเฟิงสามารถถือรู้โชคดีแล้ว ที่สามารถพบกับบรรณารักษ์ในตำนานได้ ตามข้อมูลที่เขารู้ บรรณารักษ์ของเมืองเรดลีฟเต็มไปด้วยความลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ชีเฟิงไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า บรรณารักษ์จะเป็น เอ็น พี ซี หญิงที่มาร่วมปล้นเงินจากเขา หากชีเฟิงเริ่มต่อสู้กับชาลินจริง ๆ ผลที่ตามมาคงคิดไม่ถึงแน่นอน การเล่นหลอกให้ดูอ่อนแอ แล้วโจมตีคู่ต่อสู้เมื่อเขาประมาทนั้นหมายความว่าอย่างไร ชาลิน แน่นอนว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ Divine Official เป็นการเลื่อนอาชีพ tier สามของ Oracle ในกรณีของ Swordsman จะเรียกว่า Sword King ในขณะที่ระหว่างทั้งสองนี้คือ Sword Master แม้ว่า Divine Official จะมีเลเวลเพียง ยี่สิบ เธอก็ยังสามารถกำจัดลอร์ดเลเวล ห้าสิบ ได้อย่างง่ายดาย บางทีชาลินอาจจะเป็น เอ็น พี ซี ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเรดลีฟทั้งหมด ฮีฮี ตอนนี้คุณเชื่อฉันแล้วใช่ไหม ชาลินหัวเราะเบาๆใส่ชีเฟิง ร่างกายทั้งหมดของเธอเปล่งแสงสีทอง ราวกับเป็นการกลับชาติมาเกิดของพระแม่มารี เนื่องจากคุณมีธุระกับฉัน เรามาคุยกันที่ห้องสมุดเถอะ ระบบ ผู้เล่นได้เปิดใช้งาน Epic Quest Darkness Descends เนื้อหาไม่ทราบ ชีเฟิงเดินโซเซอยู่เมื่อได้ยินการแจ้งเตือนของระบบ เกือบจะล้มลง เหตุผลที่ทำให้เขาสามารถเริ่ม Epic Quest นี้ได้คืออะไร Darkness Descends เป็น Epic Quest ที่มีชื่อเสียงของ God's Domain จากข้อมูลที่เขาเก็บรวบรวมจากอินเทอร์เน็ตและ Shadow ความยากของการทำ Epic Quest นี้ให้สำเร็จนั้น คิดไม่ถึงจริง ๆ แน่นอนว่ารางวัลก็มีมูลค่ามหาศาลเช่นกัน ในชาติที่แล้วของชีเฟิง คนที่ทำ Epic Quest นี้สำเร็จคือ Spirit Emperor Fantasy Extinguisher เขาเป็นตัวละครในตำนานในหมู่ Summoner เขาติดอันดับ top ยี่สิบ ของ Summoner ทั่วโลก และ top ห้าร้อย ในเกมทั้งหมด ในช่วงที่ God's Domain อยู่ในจุดสูงสุด แม้ว่าเขาจะอยู่ในอันดับ top ห้าร้อย ใน God's Domain เท่านั้น แต่ก็ไม่ควรดูถูก ทั่วโลกมีประชากรรวมหนึ่งแสนล้านคน แม้ว่าจะมีผู้เล่นเพียง ร้อย ล้านคนใน God's Domain ในปัจจุบัน แต่ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเกิน สิบ พันล้านใน หนึ่ง ปี ใน สาม ปีจำนวนผู้เล่นที่เล่น God's Domain จะเกิน สามหมื่น พันล้าน การสามารถติดอันดับใน top ห้าร้อย Fantasy Extinguisher ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าทึ่งแน่นอน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ชีเฟิงรู้สึกแปลกคือทำไม Epic Quest นี้ถึงปรากฏที่นี่ สถานที่เริ่มต้นของ Fantasy Extinguisher ไม่ได้อยู่ใน Star Moon Kingdom แต่อยู่ที่ Black Dragon Empire ซึ่งอยู่ห่างไกลจาก Star Moon Kingdom Black Dragon Empire มีพลังมากกว่า Star Moon Kingdom พื้นที่ดินของมันใหญ่กว่า Star Moon Kingdom สาม เท่า การแข่งขันระหว่างผู้เล่น และปิวที่นั่นดุเดือดกว่ามาก นี่จะเป็นรางวัลสำหรับเคลียร์ครั้งแรกใน Hell Mode ของ dungeon หรือเปล่า ชีเฟิงเดาในใจขณะที่เขาตามชาลิน เขารู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูง มิฉะนั้นทำไม Epic Quest ที่ควรจะพบใน Black Dragon Empire ถึงมาปรากฏที่นี่ใน Star Moon Kingdom ในขณะนี้ การสื่อสารระบบของชีเฟิงดังขึ้น ชีเฟิงดูคนโทรมา รู้ว่าเป็นเจนเทลสโนที่ติดต่อมาหาเขา คุณสโนมีธุระกับผมหรือครับ เมื่อเห็นว่าคุณออนไลน์อยู่ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ เจนเทลสโนพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉยเมยมาก เธอเหมือนน้ำแข็งลึกลับ ที่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่หลังหนึ่งหมื่นปี และไม่มีความสนใจใด ๆ เลย ฉันต้องการเงินเพื่อซื้อของบางอย่าง ดังนั้นฉันอาจต้องใช้เวลามากขึ้นในการคืนเงิน สิบห้า silver ที่ฉันเป็นหนี้คุณ อย่างช้าที่สุด ฉันจะคืนให้คุณภายในสิ้นวันนี้ โอเค หากคุณจำเป็นจริง ๆ พรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกัน ชีเฟิงตอบอย่างสงบ เขาไม่ได้สนใจเรื่องเงิน สิบห้า silver ที่เจนเทลสโนเป็นหนี้เขาแล้ว ปัจจุบันเขามีเงินมากกว่าหนึ่งโกติดตัว และเขากำลังกังวลว่าจะใช้อย่างไร เจนเทลสโนค่อนข้างประหลาดใจกับความเฉยเมยของชีเฟิง แม้กระทั่งต่อเงินจำนวนมากขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากชีเฟิงพูดไปแล้ว เธอก็จะไม่ออกอ่อนน้อมใส่เขาแน่นอน เธอขอบคุณเบาๆว่า ขอบคุณ อย่างไรก็ตาม คุณไม่กลัวหรือว่าฉันจะไม่คืนทำให้คุณเสียทุกอย่างหรอ คุณเป็น Snow Goddess ทำไมคุณถึงจะไปโกงผู้เล่นธรรมดาแค่เงินเพียงเล็กน้อยล่ะ ชีเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม ธรรมดา คุณกล้าเรียกตัวเองว่าธรรมดาหรอ แม้แต่ฉันยังตกใจกับแผนที่และกลยุทธ์ที่คุณให้มา เราใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ในการเคลียร์ normal mode ของ Deadly Forest แล้ว ไปเคลียร์ hard mode ด้วย น่าเสียดายที่ Hell Mode ยากเกินไป เราเคลียร์ไม่ได้ไม่ว่าจะทำอย่างไร เจนเทลสโนยิ้มอย่างอ่อนอ้อม เขาอยากรู้มากว่าพวกคุณสามารถเคลียร์ Hell Mode ได้อย่างไร หากคุณบอกว่าเป็นเพราะความช่วยเหลือของสมาชิกในปาร์ตี้ ฉันจะไม่เชื่อหรอก เพื่อพิชิต Hell Mode ของ Deadly Forest เธอเรียกสมาชิกชั้นยอดของอูโรโบลาสจากเมืองอื่น ๆ มาโดยเฉพาะ แต่เขาไม่สามารถผ่าน Chieftain Rank Boss วิลลี่ได้ ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ Damage ของวิลลี่น่ากลัวมาก แม้แต่Shield Warrior ที่สวมชุด Bronze Equipment เต็มตัวก็ไม่สามารถผ่านได้ เจนเทลสโนไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าปาร์ตี้ของชีเฟิงเคลียร์ Hell Mode ได้อย่างไร แค่โชคดี ชีเฟิงพูดอย่างจริงใจ เนื่องจากคุณไม่อยากพูด ฉันยังต้องไปแย่งชิงอุปกรณ์ ฉันจะไม่คุยกับคุณต่อแล้ว อย่าลืมนัดหมาย dungeon ของเรา เจนเทลสโนไม่ได้ไล่ตามชีเฟิงต่อว่าเขาสามารถเคลียร์ Hell Mode ได้อย่างไร แค่ Hard Mode เพียงอย่างเดียวก็ให้ผลตอบแทนที่ดีแล้ว แย่งชิงอุปกรณ์หรอ เป็น Garrison Heavy Armor หรือเปล่า ชีเฟิงถามแบบไม่ใส่ใจ อืม คุณรู้ได้อย่างไร คุณก็แย่งชิงอุปกรณ์นี้หรือเปล่า เจนเทลสโนพยักหน้าตอบ คุณสมบัติของ Garrison Heavy Armor นี้ดีเกินไป หากพวกเขามีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะไม่มีปัญหามากเมื่อเข้าไปในเลเวลสาม Wolfman Dungeon ชีเฟิงรู้ว่าเขาพูดไปมากเกินไป แต่เขายังคงสงบใส่ตอบว่า ใช่ แต่ผมไม่คิดว่าจะมีคนมาก compete กันขนาดนั้น ตอนนี้ผมยอมแพ้แล้ว จริงด้วย ราคาไปถึง ยี่สิบสาม Silver Coins แล้ว และมีเพียง Guild ที่มีเงินทุนแข็งแรงเท่านั้นที่จะซื้อได้ ฉันจะไม่คุยกับคุณต่อแล้ว ฉันยังต้องไปขายของ เจนเทลสโนตัดการเชื่อมต่อหลังจากพูดจบ ในขณะเดียวกัน จาวเยอรูที่นั่งข้างๆเจนเทลสโนบิดริมฝีปากอันละมึน เธอบ่นอย่างรำคาญ สโนทำไมคุณต้องยืนกรานให้ไอ้เลวนั่นเข้าร่วมทีมเราด้วยไม่ว่าอย่างไร ไอ้เลวนั่นแค่โชคดี ทักษะของเขาก็ธรรมดา เขาแค่บังเอิญเจอ dungeon เล็กๆ อย่าง Deathly Forest ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักตั้งแต่เกมเปิดตัว และโชคดีเคลียร์ Hell Mode ของ dungeon ได้ การพาเขาเข้าไปใน ทเวนตี้ Man Team Dungeon ก็จะไร้ประโยชน์ นอกจากนี้ระดับทักษะของสมาชิกปาร์ตี้เขายังดูน่าเวทนาเกินกว่าจะมองได้ พวกเขาจะเป็นภาระต่อความก้าวหน้าของเราแน่นอน สมาชิกชั้นยอดของอูโรโบโรสที่ยืนอยู่หลังเจนเทลสโนก็เห็นด้วยกับคำพูดของจาวโยรู พวกเขาเป็นชั้นยอดของอูโรโบโรส กลุ่มผู้เล่นธรรมดาจะมาเทียบกับพวกเขาได้อย่างไร ฉันรู้สึกว่าพี่เยเฟิงไม่ธรรมดาเท่าไหร่ เขาต้องถ่อมตัวแน่นอน เมื่อบอกว่าเขาเคลียร์ dungeon ได้เพราะโชค ทักษะของเขาดีมาก ดังนั้นการเชิญเขาเข้าร่วมกับเราก็จะไม่เป็นผลเสีย ชาวยัวเออเสนอความเห็นส่วนตัวเบาๆ เด็กน้อย คุณรู้อะไรเกี่ยวกับพวกจอมปลิ้น คุณแค่ไม่รู้ว่าไอ้เหลวนั่นแย่ขนาดไหน นอกจากนี้เขายังใช้เวลานานขนาดนั้น แค่จะถึงเลเวลหนึ่ง ทักษะของเขาก็ธรรมดาดา ผู้หญิงคนนี้สามารถฆ่าเขาในพริบตาด้วย Flame Explosion เดียว จาวยัวรูจ้องชาวยัวเออพูดด้วยความมั่นใจ เอาล่ะ เลิกทะเลาะกันเถอะ ฉันก็รู้สึกว่าเยเฟิงไม่ธรรมดาเหมือนกัน มิฉะนั้นเขาจะเคลียร์ Hell Mode ของ Deathly Forest กับกลุ่มมือใหม่ได้อย่างไร เมื่อเราเข้าไปในทีม dungeon เราจะเห็นระดับของเขา หากเขาไม่แย่ ฉันอาจพิจารณารับเขาเข้า God Slaying Army ตอนนี้เรามาเสนอราคา Garrison Heavy Armor นี้ก่อน Gentle Snow ไอเบาๆ ทุกคนเงียบไปทันที ประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยคิดว่า Gentle Snow จะมีความคิดแบบนั้น เธอวางแผนจะให้เยเฟิงเข้าร่วม God Slaying Army สมาชิกของ God Slaying Army เป็นชั้นยอดในหมู่ชั้นยอดของอูโรโบโรส สมาชิกแต่ละคนมีทักษะดี และเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเลือกจากผู้เล่นหลายหมื่นคน ทรัพยากรทั้งหมดของ Guild จะให้ความสำคัญกับ God Slaying Army เป็นอันดับแรก นอกจาก Guild Leader และ Sub Leader แล้ว สมาชิกของ God Slaying Army มีอำนาจมากที่สุดใน Guild ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในโลกเสมือน ต่อสู้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อเข้าร่วม God Slaying Army อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่ในจำนวนนี้ถูกปฏิเสธทั้งหมด ในทางกลับกัน เยเฟิงที่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอย่างกระทันหัน กลับมีโอกาสสูงมากที่จะเข้า God Slaying Army และการเห็นแบบนี้ทำให้เกิดความอิจฉาในพวกเขา หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์